สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้านะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะคนกลางเลือกไม่ได้นะคะ เอ่อ ดิวกับคนมีเจ้าของแล้ว หรือเราเป็นบุคคลที่สามนะคะ หาทางออกไม่ได้เลย หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ แอดบาบี้ชิสานะคะ ปรึกษาฟรีเบื้องต้นถ้าไม่ได้เปิดไพ่นะคะ ปรึกษาฟรีได้เลยนะคะ หรือจะไปกดไลค์นะคะ ตามกติกาด้านล่างที่บาร์บี้ปักหมุดเอาไว้ ก็ดูฟรีได้ก่อนหนึ่งคำถามเลยมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ หรือใครอยากปรึกษาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วก็อยากผูกจิตผูกรักดึงแฟนเก่ากลับมา เข้าไปดูรีวิวได้ที่ชุมชนของเรานะคะ แล้วก็ใครอยากเรียนไพ่ยิปซี อยากได้ไพ่ยิปซีปลุกเสก อยากเรียนจิตวิทยาในการดึงแฟนเก่ากลับมา ใครที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยบี้แนะนำให้มาปรึกษาบาร์บี้ก่อนนะคะ ดีกว่าเก็บไว้คนเดียวนะ ถ้าบี้เจอหลายคนนะไม่ยอมปรึกษากัน ไปปรึกษาป้าข้างบ้าน ไปปรึกษาเพื่อนนะคะ ไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ พังกว่าเดิมนะ แล้วก็ต้องมานั่งแก้กันหนักเลยนะคะ อันนี้คือรีวิวนะคะ รีวิวเข้าไปดูได้เลย รีวิวอาจารย์เยอะมาก ผูกจิตผูกรัก ดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งเรื่องนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากปรึกษาเรื่องนี้นะ แนะนำให้มาปรึกษาอาจารย์ได้เลย แต่จริงๆแล้วปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ King of Wands King of Swords Page of Pentacles ไพ่คนโสด Temperance Six of Cups Page of Wands คนคนนี้ที่คุณนึกถึงหรือที่คุณถามถึงอยู่นะคะ เขากำลังจะตัดสินใจอะไรในบางเรื่องนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้ แฮงแมนนะคะ สิบดาบนะ คนคนนี้เขายังลืมคุณไม่ได้นะคะ ไพ่ เอ่อ ห้าไม้เท้า บี้ว่าเขาอะ ยังกลั่นกรองไม่ได้ แต่เขาจะตัดสินใจแล้วนะคะ ขออนุญาตนะ เมื่อกี้ บี้ลืมไปว่าบี้กินชาไข่มุก แล้วมัน มีเม็ดมุกอยู่ เออ ประมาณนั้น คือเขากำลัง ที่จะตัดสินใจนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของคุณนั่นแหละ สิบดาบนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขายังหา ลงรอยวิธีวิธีที่มันดีที่สุด อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้นะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะทำยังไง จะเอายังไงต่อกับเรื่องนี้ วิธีที่ ดีที่สุดกับเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะคะ บี้ว่าเขาค่อนข้างที่จะ สับสน แล้วเขาค่อนข้างที่จะ คิดเยอะนะคะ เครียด คิดมาก วิตกกังวลค่อนข้างสูง กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่บี้ก็มองอีกว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่เขาจะตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้นะ คนคนนี้เป็นคนรักเก่าของคุณ <laughs> สังเกตคลิปของบาร์บี้เนี่ย ด้วยความที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งเรื่องนี้ เราก็จะมีแต่ความรักครั้งเก่าเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปต่างๆได้นะ ที่บี้ทำไว้นะคะ น่าจะ energy ตรงกับทุกคนนะ มาดูกันเลยนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาได้หมุนแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้จากที่มันเคยลังเล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาด้วย โอ้ my god ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ได้แค่ มันไม่ใช่แค่แบบ สิ่งที่จับต้องได้ มันเป็นสิ่งที่โชคชะตาเขากำหนดเอาไว้ด้วย ความหนักใจนะคะ ความมองไม่เห็นทางออก ความสับสนอะไรใดๆก็ตามแต่ในความสัมพันธ์นะ ความคิดไม่ออก ความตระหนักไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ดี จะรักหรือจะเลิกหรือจะยังไงนะคะ เดี๋ยวมันจะหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ได้ ขอพลังงานไพ่ แฮงแมน ใช่ จากที่เคยเจ็บปวด จากที่เคยค้างคา จากที่เคยทรมาน เครียดวิตกกังวล กงล้อแห่งโชคชะตา บอกแล้วว่ามันถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะมีการเดินหน้านะคะ อะไรที่ไม่เคยเจอกัน อะไรที่อยู่ห่างไกล มีเกณฑ์ มีโอกาสที่จะได้กลับเข้ามาได้เจอ นะคะ ใครที่อยู่ต่างชาติต่างประเทศก็มีเกณฑ์ที่จะตีตั๋วซื้อตั๋วเข้ามานะคะ บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ที่เดิมแน่นอน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนผ่าน episode ใหม่ๆ chapter ใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกไม่นานนะคะ มาดูซิมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน Ace of Cup โอ้โห แน่นอนมันเป็นการเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ๆ เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มันจะมีการเดินทางมาหากัน มีการวางแผน มีการพูดคุยอย่างแน่นอน at least อย่างน้อยที่สุดคุณกับแฟนเก่าคนนี้จะได้พูดคุยกัน นะคะ ใครที่อยากดึงแฟนเก่ากลับมานะ ลงคลาสผูกจิตผูกรักได้นะคะบาร์บี้กำลังจะเปิดในเดือนตุลาเอ้ยพฤศจิกายนนี้นะคะ คนทั้งคู่ไม่ว่าคุณกับเขาก็รักกันคิดถึงกันนะ อยากคุยกันจากที่เงียบๆไปนะ มีบอกเลยว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อะไรที่เคยทะเลาะกันมันจะมีการปรับความเข้าใจ อะไรที่เคยทำผิดพลาดต่อกัน มันจะมีเกณฑ์ได้คุยนะคะ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ในการที่จะกลับมาติดต่อกลับมาสื่อสารกลับมาพูดคุยกันนะคะ จากที่เคยนิ่งๆนะคะ เดี๋ยวมันจะมีการมาพูดคุยติดต่อแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรที่นิ่งๆนะ มันจะนิ่งอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้แล้ว แปดดาบอะไรที่เคยอึดอัดอะไรที่เคยขัดข้องหมองใจกันนะคะ มันจะมีการเดินทางมาสื่อสารอย่างแน่นอนนะคะ ด้วยความคิดถึง ด้วยความรักนะคะ ความนิ่งหรืออะไรก็ตามแต่ความเจ็บปวดอะไรก็ตามแต่มันจะทุเลาเบาบางลงนะคะ คุณกับเขาจะหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ได้นะ แต่พี่ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะถึงขั้นแบบได้กลับมารียูเนียนหรือว่าได้คบกันขนาดนั้นไหม แต่ถึงยังไงคุณกับเขาอย่างน้อยที่สุดต้องได้เจอกันแล้วก็ได้คุยกันอย่างแน่นอนนะคะ อะไรที่เคยเงียบเคยเก็บเคยจากรากันไปเคยไม่พูดเคยไม่อธิบายนะคะ เขาจะวางแผนเข้ามาหยิบยื่นมอบโอกาสมอบสิ่งดีๆมอบถ้วยใบนี้ให้กับคุณ มอบสิ่งดีๆมอบความรักให้กับคุณ อะไรที่เคยทะเลาะกัน หันหลังเดินจากกันนะคะ King of Pentacles นะ วันนี้เขามั่นใจแล้วนะคะ Judgment คุณกับเขา จะออกจาก Comfort Zone แล้วจะได้มาเจอกันนะ อืม จะได้มีการเริ่มต้นใหม่หยิบยื่นความรู้สึกใหม่ๆอย่างแน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ มาดูคนคนนั้นรู้สึกยังไงกับเรา เขาจะลุยแล้วค่ะ เขาจะเสี่ยงเข้ามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นสถานะไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามแต่เขาจะไม่กลัวอีกต่อไปแล้วนะคะ เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสคุณต่อให้คุณจะไม่กลับไปเป็นสถานะเดิม คุณจะ ให้สถานะแค่เพื่อนเขาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ บอกเลยว่ายังไงเขาก็จะกลับมาอย่างแน่นอนนะคะไพ่แต่งงานไพ่ขอโอกาส เขายังมีหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วเขาจะเดินหน้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะ มาดูลัคนาราศีใครที่อยากให้คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ manifest ด้านล่างเลยนี่คือพลังงานโดยรวม ถ้าคุณไม่อธิษฐานน้อมขอพลังงานนี้นะคะ พลังงานนี้ก็จะไม่ใช่ของคุณ เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ หรือว่าถ้าอยากได้พลังงานส่วนตัวก็ลองมาปรึกษาอาจารย์ได้ คลิปนี้จะเป็นของราศีพิจิก ราศีกุม ราศีธนู ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีกรกฎ ลัคนากรกฎค่ะ มาดู Romantic Angel จะมี Playfulness Forgive and Learning very soon Unrequited Love โอเค อะไรที่ปิดซ่อนนะคะ ความนิ่งเงียบ ความเฉยชา ความเย็นชาทุกอย่างมันจะถูกหลอมละลายด้วยความรัก <laughs> ฟินมากเลยอะคลิปนี้นะคะ ใครที่รอการติดต่อการกลับมาของแฟนเก่าดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ ฉันคิดถึงเธอแทบบ้า สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจความเจ็บปวดทำให้ฉันเติบโต ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชา ฉันอยากมีเธออยู่ใกล้ๆ จะโกรธอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ ฉันเรียนรู้จากความรักครั้งนี้ นี่ไงตรงมากที่จริงแล้วใส่ใจแต่ซ่อนอยู่ในท่าทีที่เฉยเมยของฉันทำเป็นเย็นชาแต่สุดท้ายคือแบบก็รักเรานั่นแหละนะคะ โอเคไว้เจอกันนะคะทุกคนใครที่อยากผูกจิตผูกรักอยากเรียนจิตวิทยาเรียนดูดวง ซื้อไพ่ยิปซีเครื่องรางนะคะ ลิปสีผึ้ง น้ำหอมเสน่ห์เพนดูลัมนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดบาบี้ชิสาได้เลยหรือว่าปรึกษาฟรีเบื้องต้นได้นะคะ ที่ไลน์ที่พี่ปักหมุดไว้ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย